สวัสดีจ้า FC ทุกท่านนะคะ มื้อนี้ลุงเหิมป้าเทาคลิปนี้พามาฟังหมอลำเด้อจ้าเด้อ บอยศิริชัยกับแอนอรดี คณะหมอลำหัวใจเกินร้อยจ้ามาฟังนำเดียวม่วนม่วน
ขอ ลาธุระหลวง มโนยอมประสงค์เธอ แก้วสามหน่วยยังใส่เดิมสถิตถึงกระหม่อมเก่า มาเนาคมให้ของคม ให้ผลหอมคือกลิ่นอม ยามลมเป่าเข้ามาหา คุณครูบาผมยังยกละลึกคุณไทยออก ขอให้ผลงานเยี่ยมสมกับเยี่ยมฝากพ่อแม่ ติดกระแสดังซากองยำลำลองปานเป่าหน นั่งฟังลำอังลอน อย่าได้ลุกหนีไปใส่ บอยศิริชัยก็ยังหักคือทอดแฟนสายแน่นคำนำเสนอหมอลำเรื่องแต่ละปีบ่ซ้ำเก่า เอาให้สมค่าจ้างสมใจเจ้าพอศรัทธา ปีที่8ที่สุดท้าย รับรองว่าบ่ผิดหวัง รวมพลังชาวคณะสมชื่อวงใจเกินร้อย คอยติดตามแต่ตอนต้นบทแสดงกำลัง
เฮาก็มาเบิ่งหนังจนหมอลำหมู่จนซอดแจ้งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซอดแจ้งฟ้าแจ้งจงโป่งเพิ่นก็ล่ำลาพร้อมใด อันคุ้มว่าซั่นคุ้มอันเป็นแสนอยู่ใด แสนแสนขึ้นนะคะจ้างเขาเจ้านานพ่อแม่พี่